ค่ะวันนี้เราอยู่กันในบทที่เจ็ดนะคะ เรื่องการคูณ ซึ่งวันนี้เราจะมาหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับหนึ่งร้อย สองร้อย ไปจนถึงเก้าร้อย และหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับ หนึ่งพัน สองพัน ไปจนถึง เก้าพัน นะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนมาดูวิธีการหาผลคูณ และทำแบบฝึกหัดพร้อมกันสามหน้านะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวนักเรียนลองมาดูตัวอย่างนะคะ ของขวัญกล่องละหนึ่งร้อยบาท ครูซื้อของขวัญสองกล่อง ครูต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ นี่เลยค่ะนักเรียนเราจะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า สองคูณหนึ่งร้อย เท่ากับสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ครูต้องจ่ายเงิน สองคูณหนึ่งร้อย คือสองกล่อง คูณด้วยจำนวนเงิน จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อย เท่ากับสองร้อยบาท นักเรียนคะ แล้วถ้าของขวัญกล่องละสี่ร้อยบาทล่ะ ถ้าครูซื้อของขวัญกล่องละสี่ร้อยบาทสามกล่อง ครูจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ ประโยคสัญลักษณ์คือ สามคูณสี่ร้อย เท่ากับสี่เหลี่ยม ครูต้องจ่ายเงิน สามคูณสี่ร้อย เท่ากับ สี่ร้อย บวกสี่ร้อย บวกสี่ร้อย คือ สี่ร้อย บวกกันสามตัว มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย บาท เดี๋ยวเรามาดูข้อสังเกตนะคะ ให้นักเรียนสังเกตว่า สองคูณหนึ่ง เท่ากับสอง และ สองคูณหนึ่งร้อย เท่ากับสองร้อย ให้นักเรียนสังเกตเลขศูนย์ที่อยู่ข้างหลังนะคะ ต่อไป ถ้าเราเอา สามคูณสี่ เท่ากับ สิบสอง แล้ว สามคูณสี่ร้อย เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย นี่นักเรียนสังเกตเลขศูนย์ที่อยู่ข้างหลังของจำนวนทั้งสองจำนวนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกัน เริ่มที่แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งค่ะ ในแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะคะ เก้าคูณหนึ่ง ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้ เก้า แล้ว เก้าคูณหนึ่งร้อยล่ะคะนักเรียน เมื่อกี้ครูให้นักเรียนสังเกตเลขศูนย์ข้างหลังใช่ไหมคะ เก้าคูณหนึ่งร้อย ก็คือ เก้าคูณหนึ่ง ใช่ไหมคะ ได้ เก้า แต่มันคือ หนึ่งร้อย ใช่ไหม นี่ ดังนั้น เก้าคูณหนึ่งร้อย เท่ากับ เก้าร้อย เดี๋ยวเราไปดูข้อสองนะคะ ในข้อสอง แปดคูณสาม สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สามแปด ยี่สิบสี่ หรือนักเรียนจะท่องสูตรคูณแม่แปด แปดสาม ยี่สิบสี่ เหมือนกัน แล้วต่อไป แปดคูณสามร้อย นักเรียนจะต้องมาท่องสูตรคูณอยู่ไหมคะ ไม่เลย เพราะแปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ แล้วเราต้องการสามร้อย ก็ใส่ศูนย์ไปเลยค่ะ สองตัว แปดคูณสามร้อย เท่ากับ สองพันสี่ร้อย เดี๋ยวเราไปดูข้อสามนะคะ โจทย์ข้อสามของเรา ห้าคูณสี่ ห้าสี่ ยี่สิบ นะคะ แล้วห้าคูณสี่ร้อย นักเรียนว่าจะได้เท่าไหร่คะ บางคนบอกว่าได้สองร้อย เติมศูนย์ไปสองตัว แต่นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าข้างบนมีศูนย์อยู่แล้วหนึ่งตัว ดังนั้นเราจะต้องเติมอีกสองตัวข้างหลัง ห้าคูณสี่ร้อย เท่ากับ สองพัน เดี๋ยวเรามาดูข้อสี่นะคะ หกคูณหก หกห้าสามสิบ หกหก สามสิบหก แล้วคราวนี้ หกคูณหกร้อย ได้เท่าไหร่คะ นี่ ได้ สามพันหกร้อย แบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ ยังคงมีอยู่อีก ให้นักเรียนทำเอง เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดหน้าต่อไปกันค่ะ ในแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยหกสิบแปด ข้อที่หนึ่ง สี่คูณห้าร้อย ดังนั้นเราจะไม่มองเลขศูนย์แล้วใช่ไหมคะ หรือบางคนบอกว่าครูคะ หนูเอามาเขียนไว้ก่อนได้ไหม ได้ค่ะ ไม่ผิดนะ ดังนั้น สี่คูณห้าร้อย นะคะ คือ สี่ห้า ยี่สิบ ใช่ไหม แล้วเรามีศูนย์สองตัวมาใส่แล้ว ดังนั้นเราก็จะได้ สี่คูณห้าร้อย เท่ากับ สองพัน ต่อไป สามคูณสามพัน นักเรียนคะ สามคูณสามพัน มีเลขศูนย์อยู่ทั้งหมด สามตัว แสดงว่าถ้าครูเอา สามคูณสาม ได้เท่าไหร่คะ สาม สาม เก้า แล้วต้องเติมศูนย์ไปอีกกี่ตัวคะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ดังนั้น สามคูณสามพัน ได้ เก้าพัน ข้อสาม ห้าคูณเจ็ดพัน ห้าคูณเจ็ดได้เท่าไหร่คะ ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้า ห้าสี่ยี่สิบ ห้าห้ายี่สิบห้า ห้าหกสามสิบ ห้าเจ็ด สามสิบห้า แล้วมีศูนย์กี่ตัวคะนักเรียน สามตัว ปึ๊บ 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 ห้าคูณเจ็ดพัน ได้เท่ากับ สามหมื่นห้าพัน ข้อสี่นักเรียนคะคราวนี้โจทย์ของเราสลับที่เป็นสามร้อยคูณเก้าถ้าเราเข้าใจแล้วเราจะไม่ดูเลขศูนย์ใช่ไหมคะเราจะเอาสามคูณเก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะคะแล้วใส่ศูนย์กี่ตัว สองตัวเป็น สองพันเจ็ดร้อย ข้อต่อไปนะคะ แปดคูณแปดร้อย แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก แปด แปด หกสิบสี่แล้วมีศูนย์ สองตัว ได้ หกพันสี่ร้อย นักเรียนคะปัญหาของเราตอนนี้คือการท่องสูตรคูณใช่ไหมเอ่ย ดังนั้นครูจะให้นักเรียนฝึกท่องสูตรคูณนะคะ ต่อไปเราไปดูที่ข้อหก เจ็ดคูณแปดพัน เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด แปด ห้าสิบหกแล้วมีศูนย์ สามตัว เจ็ดคูณแปดพันเท่ากับ ห้าหมื่นหกพัน ข้อที่เหลือของหน้านี้นะคะหน้าหนึ่งร้อยหกสิบแปดให้นักเรียนทำเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกัน แบบฝึกหัดในหน้านี้นะคะหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเดี๋ยวเราจะเติมคำตอบลงไปในช่องว่างข้อหนึ่งแก้วตาซื้อเสื้อตัวละสองร้อยบาทจำนวนสองตัว เราจะต้อง เอาจำนวนของเสื้อใส่ก่อนนะคะคือสองตัว แล้วคูณด้วยราคาคือสองร้อยเพราะจริงๆแล้วมันคือสองร้อยบวกสองร้อยนะคะสองร้อยบวกกันสองตัว ดังนั้นเราได้คำตอบเท่าไหร่คะเนี่ย สอง สอง สี่แล้วมีศูนย์ สองตัวคำตอบของเราคือสี่ร้อยบาท เดี๋ยวเรามาดูข้อสองนะคะชาวสวนปลูกดาวเรืองห้าแถวแถวละสามร้อยต้นชาวสวนปลูกดาวเรืองทั้งหมด ห้าคูณสามร้อย ห้าคูณสามบางคนท่องแม่ห้าไม่ได้ก็ให้ท่องแม่สามนะคะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้าแล้วมีศูนย์ สองตัว คำตอบของเราคือ หนึ่งพันห้าร้อย ต้น ส่วนข้อที่เหลือให้นักเรียนทำเองวันนี้ให้นักเรียนทำข้อที่เหลือทั้งหมดในสามหน้านี้นะคะ